มา ตรงนี้นะครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับกับเราสองคนนะครับผมไผ่นะฮะแล้วก็
เอเอค่ะ
พี่เอเอครับผม <laughs> น้องไผ่แล้วก็พี่เอเอนะครับแล้วก็พี่วาลีด้วยตรงนี้นะ <laughs> แหมนะครับไม่อยากจะพูดเลยมันบาดเจ็บตรงนี้นะครับแน่นอนกับรายการของเรากับธนบุรีวาไรตี้
เนียนเชีย โอ้โห เหรอ วาไรตี
ใค้รที่อยากจะพูดคุยนะฮะกับศิลปินของเราในวันนี้นะครับสอบถามนะฮะหรือว่าอยากจะรู้เรื่องราวอะไรนะฮะส่งเข้ามาได้เลย
ค่ะ
48ตอง125นะฮะส่งเข้ามาเยอะๆด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยนะฮะเราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวเยอะแยะมากมายก็ถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่มีดีกรีนะครับมี skill มีความสามารถเยอะแยะมากมายนะฮะประกอบเขาเรียกว่าทั้งอาชีพนะฮะทั้งข้างนอกแล้วก็ในวงการด้วยนะครับเป็นคุณครูนะครับสอนนาฏศิลป์นะครับเต้น
อืม เยอะ เต้นได้ร้องได้ลิเกได้
ร้องเพลงลิเก อะไรอีกเยอะแยะมากมาย
เล่นดนตรีไทยได้ด้วย
ดนตรีไทยได้ด้วยอะไรมาเยอะแยะ
เออ ครบจริง
นะฮะแล้วก็เมื่อกี้เราได้แบบตอนเบรกเราได้ดู MV ละสำหรับเมื่อกี้นะครับโอเคนะเข้าใจนะเข้าใจนะโอเคนะ
ๆใช่ นี
นะฮะตรง่นี้เมื่อกี้เป็นแค่ MV นะฮะไหนๆมาตรงนี้แล้วนะฮะจัดไปสักหนึ่งท่อนแล้วก็สอนท่าเต้นเราหน่อยได้ไหม
ไง เออชอบ
ได้
นี่รู้สึกว่าอยากเรียน
ให้แสดงก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ลองโชว์ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวติดตาม
เออ
อ่า
นี่
นี่มีซ้อมกันมาแล้วด้วยนะไม่ธรรมดาสักหนึ่งท่อนนะครับผมนะฮะเข้าใจนะโอเคนะหน่อย
ค่ะ
เข้าใจนะโอเคนะตกลงนะคะพรุ่งนี้จะได้นัดเจอ
นี่อันนี้เป็นท่อนนี้
เสียงเสียงพอมากเลยอ่ะ
นะครับสอนหน่อยสอนหน่อยท่าเต้นท่าเต้นดูเหมือนไม่ยากใช่ไหมเมื่อกี้นะฮะแต่เต้นจริงๆนี่ยากมากครับผมนะไหนไหนเต้นยังไงเมื่อกี้
ค่ะ เข้าใจนะ
เข้าใจอย่างเงี้ยเข้าใจนะ
เข้าใจนะ
โอเคนะ
โอเค
โอเค
นะ
ตกลงนะคะพรุ่งนี้จะได้นัดเจอ
นี้ เออ
แล้วก็ทำตาปิ๊ง
เออ
เออ จริง
นี่หลังกล้องพอเอปิ๊งหลังกล้องนี่
ค่ะ
<laughs> แล้วก็
เจ็บกว่าตรงนี้
นี่ทีมงานบอกว่าผมเต้นนี่ไม่ธรรมดา
ทำไมอะ
นี่ คือผมถึงขั้นแบบงง
อย่าเลยคือเพลงเขาหวานหวานมาทำแบบเก่งไปหมดเออ
ครับผม ตัวแข็งกันหมดนี่เนี่ยเพราะมากนะฮะนอกจากเพลงนี้นะครับยังมีซิงเกิลอีกหนึ่งซิงเกิลที่ปล่อยออกมาเป็นเพลงช้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเพลงเร็วค่ะ
เอาเพลงเร็วเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นเพลงเร็ว ชื่อว่าจริงใจหลายคนแต่ไม่ใช่คนหลายใจค่ะ
จริงใจหลายคน
จริงใจหลายคนแต่ไม่ใช่คนหลายใจ
หลายคนแต่ไม่ใช่คนหลายใจ
อ๋อ นี่ครับแต่งมาจากชีวิตจริงเลยใช่ไหมครับผม
จริงใจหลายคน ไม่ใช่คนหลายใจเองงั้นก็เราก็เป็นแบบนั้นเออ
เออ นี
เออ
ชอ่บชอบ
แต่งมาจากชีวิตจริงเลยมั้ยฮะ ก็จริงใจหลายคนก็แต่ว่าไม่ได้คนหลายใจพอๆกับแบบเจ้าชู้คืออะไรพอที่แค่ทำไปก็แค่อัธยาศัยดีครับผมก็คือไม่รู้เหมือนกันนะแต่คือเราจริงใจกับทุกคน
แต่ว่า ไม่ใช่คนหลายใจ ค่ะ
นะฮะตรงนี้เนื้อหาเพลงนี้มีความหมายว่าไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
ไหน
เกี่ยวกับ เป็นผู้หญิงที่ เป็นคนที่จริงใจอ่ะ
หลายใจเนี่ยว่างั้นครับผมอ๋อ
เขาเป็น
โอ้โห
หมายถึงว่าจริงใจ
คนจริงใจ
ใช่เป็น
เออ
จริงใจ
คนที่จริงใจกับทุกคน
จริงใจ
ครับผม
เลยแต่ว่า
เออ พี่เบิร์ดรักทุกคนครับผมตรงนี้
แค่ บ้านเราเนี่ยอยู่ถ้าบ้านฉันอยู่บางแคใจ
อ่ะ
คงแน่วแน่แคแค่บางคน
อ๋อ
เออ
นี่บ้านฉันอยู่บางรักเลยต้องคิดหนักเพราะรักทุกทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
โอ้
ประมาณนี้
อ
ไม่แตะใจเลย
ไม่ไม่ หมายถึงว่าแบบก็หมายถึงว่าเราแบบ ยังไงดีอะ
ก็เป็นคนจริงใจกับทุกคนเหมือน
เออ
ใช
แนวคนอัธยาศัยดีแล้วก็คุยกับใครเราก็จริงใจจริงๆ
่ คนอัธยาศัยดี
โอ้โห
ใช่
เออ
เออไม่ธรรมดา
ชอบชอบอันนี้ชอบ
เออนี่ <laughs> นี่ชอบชอบเลยนะฮะนี่แต่งมาจากชีวิตจริงครับผมตรงนี้ได้ร่วมงานกับใครบ้างนะฮะ
อันนี้
MV หมายถึงว่าการถ่ายทำนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของเพลงใครเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ได้ร่วมงานกับใครบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ก็พี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณีนะคะเป็นผู้บริหารของค่ายการมณีลายไทยเลยค่ะแล้วก็อาจารย์เพลงอีกหลากหลายท่านเลยค่ะในค่าย
ครับผม นี่เป็นผู้แต่งด้วยนะครับอย่างเพลงนี้เนี่ยก็มีเต้นเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ มีค่ะแต่ว่า
มีเต้นเหมือนกัน
MV กำลังอยากให้รอติดตามกันนะคะ
อุบไว้
ก็คือ
ในเพลงที่ 2 ขออุบไว้ก่อนค่
ก่อนอ่า
นี่กำลังถ่ายทำด้วยใช่ไหมครับ
ะ ใช่กำลังถ่ายทำอยู่
นะครับและส่วนMV เพลงนะครับเพลงแรกที่เราเข้าใจนะโอเคนะนะครับอันนี้เป็นยังไงบ้างตอนไปถ่ายทำอันนี้คือเราต้องเต้นอย่างเดียว
เข้าใจนะโอเคนะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเต้นแล้วก็มีแดนเซอร์สวยๆขนาบข้าง
ครับผม อืม
อ๋อแต่อันนี้ดูแล้วสดใสนะแดนเซอร์ทั้งหมดเลย
เป็นแนวสดใสน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ดูแบบว่าหวานๆหน่อย
เป็นเพลงที่ฟังสบายๆค่ะ
นี่นะครับแล้วก็ตอนปล่อยออกไปนะครับตอนนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคนพูดถึง
ก็ ค่อนข้าง ดีเหมือนกันพอสมควร
ครับผม นี่นะครับมีคนจำเราได้ยังไปที่ไหน
ค่ะ มีบ้าง
คือถ้าทำทรงนี้ไปบ่อยๆเนี่ยรับรองว่าอีกหน่อย
ต้องเดินตรงนี้
เนี่ยคนจำได้แน่นอนไม่ต้องห่วงโอ้ยนี่มันวาลีเนี่ย
ว่าลี
ที่ทรงผมรังนกเนี่ยครับผมตรงนี้
ผมเป็นเอกลักษณ์ เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ดูแล้วแบบว่าเดี๋ยวกลับไปทำบ้าง
นี่มาเลยเป็นเอกลักษณ์ เออ
ส่วนมากจะจำท่าเต้นได้โอเคนะ
อ่า
นะครับโอเคนะเข้าใจ
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้พี่
นะ
เดินไปที่ไหนก็โดนล้อ
ไผ่พี่ไผ่อย่าทำเลย เขาทำแบบว่าต้องน่ารักน่ารักพี่ไผ่ทำใหม่
เออน่ารักน่ารักนะ โอเคก็โอเคไง
ตามนั้นนะคะ
ใช่ไหมครับเนี่ยฮะเราไปถึงแบบปกติเนี่ยเป็นคนชื่นชอบเพลงแนวแบบสนุกสนานเต้นๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะมีโอกาสได้ฟังเพลงแบบช้าๆซึ้งๆเศร้าๆอย่างนี้บ้างไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำเพลงช้าออกมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังนะคะว่าจะเพราะหรือจะหวานขนาดไหน
อ่
โอ้โห
ก็อยากให้ติดตามกันต่อ
า
นี่
ไปนะคะ
ไม่ธรรมดานะฮะ
เสียงก็หวานแล้ว
อืม
ใช่
เสียงก็กินใจแล้วเรียบร้อย
นะครับแต่งตัวก็เรียกได้ว่าแบบ
ครบอ่ะ
มาเต็มครับผมนะครับ festival เลยตรงนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าในการที่เราเรียนทางด้านนี้มาหรือว่าเราเติบโตมากับครอบครัวที่อยู่ในแบบ พ่อ
ศิลปิน
อ่าเป็น
ใช่
ค่ะ
ศิลปินอยู่แล้ว
ครับผมเรามีส่วนในช่วยในเรื่องของเราแสดงหรือว่าร้องเพลงอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ก็คุณพ่อก็เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดเลยค่ะ
อืม
นะครับมีไหมอาจจะเอาแบบลิเกแบบที่เคยเห็นพ่อแม่เล่นหรือที่เราเคยเรียนเนี่ยเอา
เอามา เอามาร้อง
มีเอามาในท่าเต้นด้วยนะคะ
มา
อ่า
เอ้ยมีด้วยเหรอมีด้วยเหรอ
มีท่า
ในเพลง
ฟ้อนเล็บ
เพลงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
คะ
ค่ะ
นะครับ
ยากแล้วล่ะยากแล้วล่ะยากละ
ไหนยากละยากละ <laughs> โอเคนะครับและนี่นะฮะก็คือนะครับเรื่องราวอีกนิดหน่อยเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเบรกหน้ายังเหลือการเบรกสุดท้ายเนาะ
ค่ะ อีกหนึ่งเบรกนะติดตามด้วย
นะครับเดี๋ยวยังไงเรามาพูดคุยกันต่อนะฮะกับนะครับรายการของเรานะฮะกับรายการธนบุรีวาไรตี้ครับผม
ค่ะ ธนบุรีวาไรตี้ เบรกหน้าค่ะ
ท่านสามารถรับชมสาระความบันเทิงผ่านทางแอปพลิเคชันธนบุรี FM เพียงท่านพิมพ์ค้นหาคำว่าธนบุรี FM ได้ทาง App Store และ Play Store แล้วกดติดตั้ง ท่านก็จะได้รับชมความบันเทิงจากรายการต่างๆ พร้อมให้ทุกคนดาวน์โหลดกันได้แล้ววันนี้ฟรี
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี www.musicrelax.fm www.luktungkrungthon.com www.play9875.fm www.thonburi.tv รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพ เสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียว เที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคล ทั่วฝั่งธนในวันเดียว เที่ยวพุทธาราม งดงามพระปฏิมา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกร ก่อบุญเทียมฟ้า แก้ชงตรงตำรา สักการะเทพมังกร ย้อนตำนานสามถิ่นดัง ไปกลับในหนึ่งวัน หัวเยาวราช ท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะ สักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรือง ชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง ย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมี พุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบาน รับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ ห้ามงคล ห้าเทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
เฮ้ยเม่นเมื่อไหร่แกจะมีแฟนวะ กำลังจะมีว่ะ น้องคนนี้พ่อดุนะเว้ย มันต้องมีวิธีสิวะ
ตั้งแต่เจอน้องพี่อยากบอกว่ารักจังหูอยากให้เธอได้รับได้รู้พี่เบาอยู่ตรงนี้ไม่ไกล แอบเก็บไปฝันถึงทุกวันไม่เคยจางหายเธอคิดถึงฉันบ้างหรือไม่อยากได้ใจของเธอมาแล วันน้องสาวมีแฟนหรือยัง ถ้ายัง มารักกับฉันเอาไหม จะดูแล รักน้องไม่เปลี่ยนไป สัญญาจากใจดวงนี้ หากน้องมองเห็นอยากเป็นแฟนพี่บ่าวหรือเปล่าในคืนนี้พี่นอนนับดาวอยากได้สาวเข้ามาเติมฝัน เป็นแฟนกันไหมพูดจากใจใช่เพียงลมผ่านหากวันน้องก็คิดเหมือนกันสองเรานั้นคงได้สมใจ วันน้องสาวมีแฟนหรือยัง ถ้ายัง มารักกับฉันเอาไหม จะดูแล รักน้องไม่เปลี่ยนไป สัญญาจากใจดวงนี้ วันน้องสาวมีแฟนหรือยัง ถ้ายัง มารักกับฉันเอาไหม จะดูแล รักน้องไม่เปลี่ยนไป สัญญาจากใจดวงนี้ หากน้องมองเห็นอยากเป็นแฟนพี่บ่าวหรือเปล่าในคืนนี้พี่นอนนับดาวอยากได้สาวเข้ามาเติมฝัน เป็นแฟนกันไหมพูดจากใจใช่เพียงลมผ่านหากวันน้องก็คิดเหมือนกันสองเรานั้นคงได้สมใจ เป็นแฟนกันไหม อยากชวนน้องมาเป็นแฟน เป็นแฟนกันไหม
ใครเปิดร้านทิ้งวะเนี่ยเบื่อฟังชิบหายเลย
ว่าน้องสาวมีแฟนหรือยัง ถ้ายัง มารักกับฉันเอาไหม จะดูแล รักน้องไม่เปลี่ยนไป สัญญาจากใจดวงนี้
เย้ กลับมาอยู่กับนะครับวารีปิยมากันต่อนะครับรวมไปถึงเราสองคนกับรายการธนบุรีวาไรตี้
ค่ะ ธนบุรีวาไรตี้เข้าสู่เบรกสุดท้ายแล้วด้วย
ตอนนี้ไป โอ้โหนะครับ
เร็วมากๆเลย
รวดเร็วทันใจเวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอนะครับพูดคุยไม่ถึงไหนเลยนะฮะกับนักร้องมากความสามารถอีกหนึ่งท่านนะครับใครอยากจะนะครับส่ง
ใช่ ใช่แล้ว ค่ะ
SMS นะครับมาสอบถามเรื่องราวอะไรนะฮะหรือว่าพูดคุยกับเรารวมไปถึงรายการธนบุรีวาไรตี้นะครับส่งมาได้เลย 48ตอง125นะฮะกระหน่ำกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะฮะเพราะทีมงานบอกว่าให้พูดว่ากระหน่ำมาเยอะๆด้วย
อ่า
SMS ครับผม
<laughs> ไม่ต้องตามขนาดนั้นนี่ก็ตามตลอด
จัดไป
เออ
<laughs> ตรงนี้นะฮะมานะครับเบรกสุดท้ายมาพูดคุยกันต่อนะครับเมื่อกี้บอกว่าปล่อยมา2ซิงเกิลแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงตอนนี้เนี่ย MV 2เนี่ยนะครับก็อยู่ในระหว่างการถ่ายทำ
ใช่ค่ะ
นะครับ MV นี้ก็ยังเป็นแนวแบบสนุกสนานอยู่
ค่ะ
อืมค่ะแดนเซอร์บอกนะคะ
นะฮะ ทำไมฮะ
เดี๋ยวจะไปยืน
<laughs>
อ่
ดี
เขาเปลี่ยนแล้วอันที่2เขาก็ไม่เต้นโอเคนะโอเคนะนี่มัน
า
MV ที่สองนี้ออกแนวเซ็กซี่เลย
อันเพลงแรก
อ๋อ
เฮ้ย
ไหมคะ
ไม่ขึ้นแล้วค่ะอย่างนั้นไม่ไหวแล้วค่ะ
นี่ <laughs> นี่ไม่ธรรมดาคือชุดเนี่ยคือมันสะท้อนเข้าตาตลอดต้องแบบ
ใส่นงใส่หน้ากันไป สวยนะ
มองตลอดตรงเนี้ย
นึกว่าความสวยสะท้อนเข้าตา
สะท้อน
สวยนะ
<laughs>
เป๊ะมากแล้วยิ่งแบบอย่างนี้ดูแบบ
นะฮะ วาลีบอกว่านึกว่าความสวยสะท้อนเข้าตาเปล่าครับกระจกเนี่ยครับผมก็
สว่าง
สะท้อนตาตลอดอันนี้คือเราออกแบบชุดเองเลยหรือเปล่าทรงผมด้วย
ค่ะ
ฮะ
ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ออก
ใช่หมดเลย
ออกแบบเองเลยเหรอคะ
ค่ะชุดนักร้องแดนเซอร์
ออกให้สักชุดได้ไหม
อ๋อใส่ชุดจะใส่ไปไหนครับผมตรงนี้นะฮะอันนี้คือเราแบบยึดคอนเซปต์แบบอะไรยังไงถึงได้ชุดนี้มานี่มีพลาสติกอยู่ตรงนี้ด้วย
มีคอนเซ็ปต์ไหมคะอ่า
ออกแนวอวกาศเล็กน้อยให้ทันสมัย
เนี่ยฮะ อ๋ออวกาศเล็กน้อย
เออ
ให้เหมาะกับยุคสมัยนี้ค่ะ
นะฮะแล้วก็กระจกนี่นะ เอาเผื่อไว้ส่องเวลาแบบ
เอาไว้ส่งนะ
อ๋อนี่เป็น
เวลาเราเต้น
<laughs> ไม่ใช่นกขุนท
กระจก
อยู่
อง
เหมือนกระจกส่อง
ตอนแรกนึกว่าเป็นเขาเรียกอะไรนึกว่าติดไว้เป็นแบบว่า
เป็นดีไซ
ลายลายอ๋อ
แต่มันสะท้อน
น์
เป็น
มาก
ใช่เวลาขึ้นเวทีโดนไฟจะได้สะท้อน
ดีไซน์แต่เป็นกระจกด้วย อ่า วิงวิง
นี่ ไม่ธรรมดา
วิงวิง
สวยงามมาก
ไม่ธรรมดานะฮะอันนี้ก็คือเราแบบทำแบบมาเกือบทุกอย่างแล้วตอนนี้ทั้งเต้นทั้งร้องนะครับแล้วก็รวมถึง MV นี้เราก็ได้มีการแสดงนิดหน่อยตรงนี้นะครับเท่าที่ผ่านมาเนี่ยชอบอะไรมากที่สุดอันนี้
ค่ะ ใช่
แสดงร้องเพลงหรือว่าเต้น
<laughs> ร้องเพลงแสดงหรือว่าเต้นหรือว่าลิเก
เราเยอะ
ชอบร้องเพลงค่ะ
ชอบร้องเพลงมากที่สุด
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่ร้องเพลงก็จะมีความสุข
นี่
อืมที่สุดเนาะ
ที่สุด
นะครับไม่แน่เราอาจจะได้เห็นนะฮะภายภาคหน้าได้แสดงอะไรอย่างนี้
อ่า
นะฮะ ไม่ธรรมดาจัดไป
แน่นอนเลย แล้วนอกจากนี้พูดถึงอัลบั้มไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
อยากถามเรื่องแบบว่าลึกเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ secret นิดนึง
นี่
มีคนรู้ใจหรือยังคะมีหนุ่มๆที่แบบว่า ใช่เลยหรือยัง
เออ
เขาบอกว่าจะหาคนรักเนี่ยไม่ได้ง่ายเหมือนลวกก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็เลือกหาที่ดีที่สุดค่ะ
ครับผม อ
นี่แปล
ื ม
เขาบอกว่า
ว่า
ช้าๆได้พลาเล่มงามค่ะ
นี่
อ๋อเราก็ลวกไปก่อน
ลวกไปก่อน
ลวก
ลวกไปก่อน
ลวกแล้วให้มันนิ่ม
แล้วเราก็ import เส้นมาจากต่างประเทศด้วยนะครับช้าๆกันไปก่อนนะก็คือหมายถึงว่าตอนนี้ยังไม่มีอยู่แต่ว่ากำลัง
ใช่ค่ะ
มีไหมฮะ
ๆมีสเปค
รอสมัคร
กำลัง
ไหมคะ
มีสเปคไหม
มีสเปคหนุ่มๆไหมเอ่ย
เออ
ก็ ชอบคนที่จริงใจค่ะเพราะว่าปกติแล้วเป็นคนที่จริงใจแต่ว่า ไม่ได้เป็นคนหลายใจ
เออ
ครับผม
เอาจริงใจไปไหน
นี่ ทีมงานนี้ยกมือโปรดิวเราเลยครับผมบอกว่าผมจริงใจ
ทีมงานนี่แบบ
ค่ะ
นะฮะอยู่กับพี่นะครับผมมีแต่อดลำบากครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะฮะจัดไปนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังได้ทำอะไรอีกไหมนอกจากเราร้องเพลงแล้วก็ตอนนี้เป็นครูอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้รับงานร้องเพลงแล้วก็รับงานแสดงค่ะ
ตอนนี้ ร้องอย่างเดียว แสดงอย่างเดียวนะครับตอนนี้ครูนี้เราพักไว้ก่อน
อืม
พักไว้ก่อน
เบรกไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว
นะครับ
แต่ว่าก็มีสอนพิเศษเรื่อยๆค่ะ
เอายังมีสอบพิเศษอยู่นะครับนะฮะ
ใช่มีสอนพิเศษนาฏศิลป์ไทย
และในการร้องเพลงเนี่ยนะครับในของเราเนี่ยมีศิลปินอะไรที่เราชื่นชอบหรือว่ายึดถือเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลอะไรของเราไหมมีไหมฮะ
อืม ไอดอลไอดอล
คุณฝนธนสุนทรค่ะ
อ่า
อ๋อ
ศิลปินคนแรกที่ไปเป็นแบบไปเต้นให้ด้วย
เต้นให้
นี่คือเราชื่นชอบอยู่แล้วด้วย
อ่า
ชื่นชอบค่ะ
ใช่ไหมครับ นี่นะฮะก็ได้มีร้องเพลงพี่ฝนบ้างไหมตอนแบบไปประกวด
ไปประกวดอะไรอย่างงี้
มีค่ะก็มีบ้างชอบ
นี่ <laughs> นี่พูดถึงว่าช่วงนี้นี่เดี๋ยวมีไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนหรือเปล่าหรือว่ามีให้ติดตามที่ไหนบ้าง
<laughs>
ตอนนี้นะคะก็ติดตามได้ทางสัมภาษณ์ค่ะเป็นช่วงโปรโมทค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะตามที่ต่างๆตามรายการ
ตามรายการต่างๆ
ใช่ตาม
ตามวิทยุ
เนาะ
รายการต่างๆ
เนาะ นะครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนแล้วถ้าใครอยากจะพูดคุยหรือว่าติดตามสำหรับวารีเนี่ยเข้าไปได้ทาง
ใช่
ได้ที่ไหนบ้าง
ไหนบ้าง
ได้ที่แฟนเพจนะคะของวารีค่ะ
นะครับมี Facebook ไหม
ก็คือ search ว่า Facebook ว่าวาลี
วารีเลยค่ะวารีปิยมาเลย
ค่ะ อ๋อ
วารีปิยมาเลยใน
ภาษาไทยเลย
ค่ะ
Facebook ในอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะคะ
ค่ะภาษาอังกฤษค่ะ
เอาภาษาอังกฤษนะวารีปิยมานนะคะ
ได้
จัดไปนะครับหรือว่าตอนนี้เนี่ย search ใน YouTube ก็ได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะถ้ารับชม
นะครับ
MV ของวารีนะคะก็ได้ใน YouTube แล้วก็ช่อง KM Channel ค่ะแล้วก็จะมีศิลปินทั้ง10ท่านเลย
ครับผม
อ๋อ
ใช่
10ท่านของในสังกัดนี้เลยใช่ไหมเออเห็น
ในค่ายการมาลีลายไทย
โอ้โห
บอกว่าอันนี้เป็น10ท่านเป็นน้องใหม่หมดเลยด้วย
ค่ะ ค่ะ
น้องใหม่หมดเลยทั้ง10เลย
ค่ะโดยเฉพาะเพลงของพี่ดวงจันทร์สุวรรณีเพราะมากๆค่ะ
เอ้
นี่
ชื่อเพลง
ย
<laughs> ค่ะ
อยู่ทนหรือทนอยู่ค่ะ
อ๋อ
อืมอันนี้ก็
ได้ชมแล้วร้องไห้ตามนางเอก MV แน่นอนค่ะ
เตรียมตัวไปร้องไห้กันเยอะๆคลิกเข้าไปเลยใน
ครับผม
YouTube นั่นเอง
<laughs> นี่ยังไม่ทันฟังนี่ก็จะร้องไห้อยู่แล้วเนี่ยนะฮะข้างหลังอ๋อหนักหนักครับผมมีคนเอานี่มาวางนะฮะและตอนนี้นะครับได้มาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนะครับมีใครที่อยากจะขอบคุณหรือว่าพูดถึงไหมฮะสำหรับ
รัก
ที่ทำให้เรามีวันนี้
ค่ะก็ขอขอบคุณค่ายการมณีลายไทยนะคะขอขอบคุณพี่ดวงจันทร์สุวรรณีขอขอบคุณอาจารย์เรืองรองไพลินค่ะแล้วก็อาจารย์ทุกท่านเลยที่ให้โอกาสวารีนะคะได้มีซิงเกิลแรกในชีวิตเลยค่ะวารีก็จะนำคำแนะนำและคำสอนนะคะมา
ครับผม
พัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เนี่ยนะครับมานะฮะ
อืม ต่อไปต้องบอกว่าคือเห็นไม่เมื่อกี้แอบเหลือบไปเห็นที่มือ
ค่ะ
หูเป็นอะไรที่ขาวทองทั้งตัวเลยใช่ไหมมาแบบว่ามาเต็มทั้งชุดคอนเซปต์ยังคงเดิม
<laughs> เอออยากจะลองใส่ว่างั้น
ใช่
นะฮะใส่ปุ๊บนี่
<laughs> ตอบเลยค่ะ
Wonder Girl มาเลยนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับรหัสดาวน์โหลดอะไรยังไงติดต่ออยากจะไปแสดงอะไรยังไงจัดมานะครับฝากได้
ติดต่อแสดงได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะ
เลยครับผม
ติดตามวารีนะคะได้ใน YouTube ค่ะ แล้วก็ของช่องการมณีลายไทยค่ะ
ครับผม อ่าฮะนะครับมีไหมครับรหัสดาวน์โหลดเพลงมีไหมครับอันนี้
อืม รวม
ติดตามได้ใน YouTube เลยค่ะ
ครับผม ใน YouTube ได้เลยโอเค
อ๋อใน YouTube เนอะแล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจ Facebook ของพี่ด้วยแล้วกันเนาะ
จัดไปนะครับ
พี่วารีนะคะ
รักกันชอบกันนะครับก็นะฮะอุดหนุนได้เลยนะฮะหรือว่าติดต่ออยากจะติดต่อไปแสดงหรือว่าอะไรได้หมดเลยนะครับสำหรับนะครับศิลปินนะครับมากความสามารถของเราในวันนี้นะครับยังไงต้องขอบคุณนะครับโบวารีปิยมาลย์ด้วยครับผม
ค่ะ แสดง ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะฮะวันนี้นะครับที่ได้มาพูดคุยกับเรานะครับและวันนี้นะครับรายการของเรานะฮะก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะผมไผ่ปฏิพัฒน์ช่วยเจริญครับ
ค่ะ เอเอเอสนาจรัสสุริยพงศ์ค่ะ
นะครับพบกันใหม่กับรายการของเราในวันและเวลาดีๆแบบนี้กับรายการธนบุรีวาไรตี้
ค่ะ วาไรตี้ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านสามารถรับชมสาระความบันเทิงผ่านทางแอปพลิเคชันธนบุรี FM เพียงท่านพิมพ์ค้นหาคำว่าธนบุรี FM ได้ทาง App Store และ Play Store แล้วกดติดตั้ง ท่านก็จะได้รับชมความบันเทิงจากรายการต่างๆ พร้อมให้ทุกคนดาวน์โหลดกันได้แล้ววันนี้ฟรี
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี www.musicrelax.fm www.luktungkrungthon.com www.play9875.fm www.thonburi.tv รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์
อยากจะบอกว่าฉันขอโทษขอร้องเธออย่าโกรธนะอย่าเพิ่งน้อยใจ ไม่ได้โทรหาไม่ใช่ว่าฉันจะเปลี่ยนไป แค่เรื่องเล็กน้อยอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่คืนดีกันไหมจะโทรคุยทั้งวันรักแรกเริ่มอย่ารีบร้อนให้จบอย่ามองแต่แง่ลบถ้าคบกับคนอย่างฉัน มุมมองที่ดีเราก็ต้องมีให้แก่กัน ไม่สร้างปัญหาถ้าคิดร่วมทางดังฝันพูดจาสร้างสรรค์จะทำให้ฉันรักเธอเข้าใจนะ โอเคนะ ตกลงนะคะพรุ่งนี้จะได้นัดเจอ จะนั่งสบตาเธอบอกรักฉันฉันบอกรักเธอเตือนใจเสมอต่อไปไม่ลืมโทรหา อยากจะบอกว่าเธออย่าคิดมากเพราะงานยุ่งตั้งหากไม่คิดจะโบกมือลา หยุดใจที่เธอไม่คิดแล้วใจไปไขว่คว้า ฉันไม่มีใครได้โปรดไว้ใจเถิดนาทราบแล้วโทรมาจะรู้ว่าใจไม่เปลี่ยน เข้าใจนะ โอเคนะตกลงนะคะพรุ่งนี้จะได้นัดเจอ จะนั่งสบตาเธอบอกรักฉันฉันบอกรักเธอเตือนใจเสมอต่อไปไม่ลืมโทรหา อยากจะบอกว่าเธออย่าคิดมากเพราะงานยุ่งตั้งหากไม่คิดจะโบกมือลา หยุดใจที่เธอไม่คิดแล้วใจไปไขว่คว้า ฉันไม่มีใครได้โปรดไว้ใจเถิดนาทราบแล้วโทรมาจะรู้ว่าใจไม่เปลี่ยนทราบแล้วโทรมาจะรู้ว่าใจไม่เปลี่ยนทราบแล้วโทรมาจะรู้ว่าฉันรักเธอ